สุดท้ายต้องมาตั้งกล้องถ่ายคลิปนี้ด้วยจริงๆเนี่ยอืมอ่ะโอเค เริ่มเลย ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมสู่ฟังกานต์บ่นนะครับ และนี่คือฟังกานต์บ่นครั้งที่สาม เริ่ม ทุกคนยังจำฟังกานต์บ่นครั้งแรกได้ใช่ไหมครับ ที่บ่นไปว่าคอมเจ๊งอ่ะ อันนั้นมันมีสาเหตุอยู่นะครับผมเพราะว่าตอนนั้นอ่ะแรมมันมีปัญหาอยู่หนึ่งตัว ตอนนั้นคือเปลี่ยนแรมใหม่เรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ ทุกอย่างก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม ครั้งนี้คอมเจ๊งอีกแล้วครับท่าน คือไม่ใช่ว่าจะมาบ่นเรื่องคอมเจ๊งอย่างเดียวไม่ได้นะทุกคน ครั้งนี้มันหนักกว่าเดิมนะทุกคน ที่คอมเจ๊งครั้งเนี้ยมันไม่ใช่มาจากแรม มันไม่เกี่ยวเลย มันมาจากไวรัสครับ คือคอมติดไวรัสครับผม ติดไวรัสครับผม
ติดไวรัสครับผม
อันนี้คือปัญหาที่หนักหน่วงพอสมควรสำหรับผมแล้วนะ คือเป็นปัญหาตั้งแต่เช้าแล้วทุกคน คือตั้งแต่เช้าอ่ะ คือผมพยายามตื่นเช้าเพื่อจะมาตัดคลิป React เอ็ม วี Booty Bomb ที่ผมได้ React ไปเมื่อศุกร์ที่ สิบห้า ตุลาทุกคน จับตัดคลิปตัวนั้นแล้วทุกคน คือตื่นเช้ามาก คือพยายามจะตัดคลิปให้มันเสร็จเลย คือตอนนั้นเนี่ยคือยังไม่ได้ตัดที ก็เลยคิดว่า เอ้ย พื้นที่ในไดรฟ์มันใกล้จะเต็มแล้ว ก็เลยคิดว่า เอ้ย เดี๋ยวเคลียร์พวกไฟล์ที่ไม่ได้ใช้แล้วลบทิ้งไปให้หมดเลย ที่โหลดมาแล้วไม่ใช้แล้วก็คือลบทิ้งหมดเลยนะทุกคน แต่มันมีไฟล์หนึ่งที่ผมอะยังไม่ได้ลบ และผมเผลอไปกดคลิกเข้าไปทุกคน มันคือไฟล์ที่เป็นไวรัสครับทุกคน แล้วผมพอผมกดเข้าไปปุ๊บ ไอ้เหี้ยเอ้ย หน้าจอ ซี เอ็ม ดี ขึ้นมาบานเลย แล้วมันก็หายวับ พอผมเปิดเข้าไปในไฟล์โฟลเดอร์อีกทีนึงเจ็ดเคไฟล์ทุกอย่างถูกเอาไปหมดเลย แม่งถูกล็อกไปหมดเลย ไม่เปิดได้เลย เดี๋ยวผมให้ให้ดูในจอเลย อันนี้ผมเปิดในโฟลเดอร์ที่เป็น footage ทั้งหมดที่ผมเอาไว้ตัดคลิปนะครับทุกคน ทุกคนสังเกตไฟล์ตรงนี้ให้ดีๆนะครับผมนี่แหละครับเนี่ยไวรัสมันเอาไปหมดแล้วนะครับเนี่ยไฟล์ Premiere Pro นะทุกคน แล้วมันมีเป็นนามสกุลอีกต่อหนึ่งอ่ะนั่นแหละครับเนี่ยไวรัสมันกินเรียบร้อยแล้วครับทุกคนเนี่ยฮะแล้วก็มันทิ้งข้อความตัวนี้มาหาผมเนี่ยแล้วมันทิ้งข้อความตัวนี้มาหาผมครับไอ้ข้อความเนี่ยครับทุกคนมันก็คือตัวไวรัสนั่นเองครับทุกคนมันคือไวรัสที่เป็นมัลแวร์เรียกค่าไถ่ครับทุกคนมันจะบอกว่าเนี่ยฉันเอาข้อมูลในเครื่องของคุณเนี่ยไปหมดแล้วนะรหัสเนี่ยอยู่ที่เราต้องโอนตังเท่าเนี้ยเราตังเท่าเนี้ยภายในเท่าเนี้ยแล้วก็เขาจะเอารหัสมาให้คืนเนี่ยเนี่ยมันจะมี ไอ ดี ของผมหมดทุกอย่างเลยนะครับทุกคนเนี่ยนี่คือตัวมัลแวร์เรียกค่าไถ่นะทุกคนเนี่ยแหละครับพอผมกดคลิกเข้าไปปุ๊บหน้าต่าง ซี เอ็ม ดี มันขึ้นมาทั้งหมดปุ๊บเนี่ยครับสภาพมันก็เป็นอย่างนี้เลยทุกคนมันเปิดไม่ได้เลยทุกคนมันแฮ็กเอาข้อมูลไฟล์หมดทุกอย่างที่อยู่ในนี้เอาไปหมดแล้วนะทุกคนที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับทุกคนมีวิธีเดียวนั้นก็คือล้างเครื่องและลง Windows ใหม่เท่านั้นเองครับทุกคนคือวิธีเดียวนั้นน่ะมันยังมีสองทางเลือกทุกคนทางเลือกแรกคือล้างเครื่องลง Windows ใหม่และกู้ข้อมูลกลับมาได้เหมือนเดิม ถ้าเป็นทางเลือกนี้เนี่ยผมจะสบายใจมาก เพราะว่าข้อมูลยังอยู่ครบเหมือนเดิม กับอีกทางเลือกหนึ่งก็คือลง Windows ใหม่ ล้างเครื่องใหม่ และเริ่มนับหนึ่งใหม่ครับ ก็คือทุกอย่างที่เป็นไฟล์ของผมทั้งหมด footage ทั้งหมด วิดีโอทั้งหมด และก็เพลงทั้งหมดที่ผมเคยลงไปในคอมตัวนี้หายหมดเลยครับทุกคน เริ่มนับหนึ่งใหม่หมดเลยครับ ไม่เหลืออะไรเลย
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 ผมปวดหัวและเครียดกับมันมาตั้งแต่เช้าแล้วทุกคนจนถึงตอนนี้คือมันยังแก้ปัญหาไม่ได้เลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะเอาคอมให้ช่างไปล้างเครื่องและลง Windows ใหม่นะฮะถ้าทุกคนได้เห็นคลิปฟังกานต์ บ่นนี้นั่นหมายความว่าคอมผมกลับมาใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีไวรัสไม่มีไฟล์อื่นๆเลยไม่มีไฟล์ footage เก่าๆที่ผมเคยตัดแล้วก็จะมีแค่คลิปนี้คลิปเดียวแล้วก็เริ่มนับหนึ่งใหม่โอ้ย เจ๊งเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับทุกคนสำหรับคอมผมนะเรื่องที่จะมาบ่นก็นั่นแหละมีประมาณนี้แหละครับทุกคนถ้าชอบใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมรวมถึงคอมผมด้วยแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะกลับมาเหมือนเดิมอีกไหมเนี่ยหรือว่ากูต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับในช่องของผมก็อย่าลืมกด subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องของผมนะฮะตอนนี้ผมยังทำใจไม่ได้เลยตอนนี้คือเครียดมากคือหมดหนทางแก้ไขแล้วครับถ้าคลิปฟังกานต์ บ่นนี้ลงเมื่อไหร่แสดงว่าคอมผมกลับมาสมบูรณ์แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีไวรัสอาจจะไม่มีไฟล์เก่าที่หลงเหลืออยู่ก็เป็นได้นะทุกคนอาจจะเหลือแค่ไฟล์นี้ไฟล์เดียวกับไฟล์ที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่แค่นั้นเองไม่เป็นไรทุกคนเรามาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่นะทุกคนนะไม่มีอะไรละก็ขอบคุณที่มาฟังกานต์ บ่นในวันนี้นะครับ บาย <laughs>